สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาส่องน้องหมาของเหล่าดาราไอดอลเคป๊อปเกาหลีกัน ว่าเขาเลี้ยงพันธุ์อะไรกันบ้าง มาดูเลยที่คนแรก เจนนี่แบ็คพิงนะคะ เลี้ยงพันธุ์ปอมเมอเรเนียนทุกคน เป็นน้องหมาสีช็อกโกแลตนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ขนฟูอย่างเงี้ยหวานๆนะคะ เป็นพันธุ์ที่ฮิตตลอดกาลจริงๆนะคะ ก็ถูกใจสาวเจนนี่เขาแหละ ต่อมาชานยอล เอ็กโซ นะคะ เขานะคะก็เลี้ยงหมามัลติพูเองค่ะ สายพันธุ์ที่กำลังมาแรงแซงทุกทางโค้งในเกาหลีนะคะ เขามาจากมัลทีสกับพุดเดิ้ลนะทุกคน น่ารักฉลาดขนไม่ร่วง ฮิตมากน่ารักจริงๆค่ะ คนต่อมาคือแทยอน Girls' Generation นะคะ ก็เลี้ยง Silver Poodle นะทุกคน เป็นพุดเดิ้ลนะคะ แต่สีเนี่ยเป็นสีพิเศษก็คือสี silver ที่หาค่อนข้างยากเลยนะคะ ในเกาหลี เป็นสีที่สวยมากเลย เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นสีเข้มดำๆ แล้วจะโตมาสี fade ออกเป็นสีนี้ unique สวยสุดๆ ต่อมาจีซูแบ็คพิงนะคะ ก็เลี้ยงมัลทีสค่ะทุกคน หมาที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนจะเป็นน้องหมาประจำชาติเกาหลีอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าพันธุ์นี้นะคะ เกาหลีก็ฮิตเลี้ยงมากนะคะ เป็นน้องหมาสีขาวขี้อ้อนน่ารักนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ไปไหนไปกันได้ ก็ถูกใจสาวๆแล้วนะคะ หลายๆคนเลย ต่อมาลิซ่าแบ็คพิงนะคะ ก็เลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่เลยค่ะ คือพันธุ์โดเบอร์แมน หมาเท่นะคะ พันธุ์นี้เนี่ยเลี้ยงไว้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวใครละค่ะ เพราะลูกน้องคือโหดมาก ตอนแรกก็เล็กๆงี้แล้วก็โตอย่างนี้เลย แต่ใส่สร้อยซีรีนะจ๊ะ ต่อมานะคะพักจีฮุนนะคะ เลี้ยงน้องสเนาเซอร์นะทุกคน สายพันธุ์นี้นะคะ ก็เป็นอีกสายพันธุ์ยอดฮิตเหมือนกัน ที่ฮิตมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ น้องนะคะ เขาจะมากับหูที่เป็นพับลงอย่างนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีคิ้วสุดเท่ของเขานะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของสเนาเซอร์เลย นิสัยก็น่ารักนะคะ ฝึกง่ายด้วย แล้วก็ซองเฮเคียวค่ะ กับน้องหมาพันธุ์บิชองฟิเซ่ อีกสายพันธุ์ประหลอดแตกมากฮิตสุดๆในเกาหลีนะคะ ทุกคน เป็นน้องหมาขนฟูสีขาวนะคะ ที่แบบน่ารักมากๆนะคะ คนเกาหลีเนี่ยจะนิยมตัดให้เป็นก้อนกลมๆนะเหมือนสำลีนะคะ ใครเห็นเนี่ยก็ต้องหลงรักเหมือนที่พักโซจุนพระเอกของเราก็หลงรักน้องบิชองฟิเซ่เหมือนกันนะคะ เนี่ยดูเขาเป็นแบบโอ้โห boyfriend material ไหมรักหมานะคะ ก็บิชองน่ารักขนาดนี้ใครจะไม่หลงรักละเนาะ <laughs> ใครสนใจนะคะ สามารถดูน้องๆน่ารักน่ารักแบบนี้ได้อีกเพียบเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Tagnimal ดอท คอม ค่ะ